นี่นะครับเป็นแกงกระท้อนกระกบนะครับ ขณะนี้เนี่ยกำลังเตรียมกบอยู่นะครับกบที่เราใช้เนี่ยเป็นกบย่างนะครับกบย่างเราซื้อมาจากตลาดย่างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไม้ไม้ละสองตัวนะครับหกสิบบาทนะครับซื้อมาจากที่ตลาด บางใหญ่นะครับ ขณะนี้เราก็มาสับหั่นเป็น ชิ้นๆนะครับ เราก็ใช้กบเนี่ยนะฮะสองตัว ครับ แล้วก็กระท้อนแกงนะฮะกระท้อนแกงหกลูกนะครับซึ่งเราซื้อมาจากรถพุ่มพวง เมื่อวันอาทิตย์นะครับ แล้วเราก็มา สับนะครับแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับกระท้อน แล้วเราสับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ คั่วพริก นะครับแต่ตอนนี้เป็นการเตรียมก่อนนะครับ เตรียมเพื่อที่จะแกงนะฮะ กบเนี่ยเราสามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับก็คืออาจจะเป็นกบสดเลยนะครับ ที่ไม่ลอกหนังนะครับให้ทางร้านทำมาให้เลยก็ได้ครับใช้กบสดก็ได้นะครับ หรือว่ากบสดเช่นเดียวกันนะครับแต่ลอกหนังออกนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่นี้เนี่ยเราใช้กบย่างนะฮะ จะลองดูว่าน่าจะหอม เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเชื่อว่าน่าจะทำให้แกงเนี่ยหอม ก็เลยใช้เป็นกบย่างนะครับ เคี่ยวหางกะทิก่อนแล้วก็ตามต่อ จากนั้นเราก็ใส่หัวกะทิไปนิดนึงก่อนครับ หัวกะทินี้เราใช้หัวกะทิสดนะครับไม่ใช้กะทิกล่องนะครับ
เราต้องเคี่ยวกะทิไว้ก่อนไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทินิดนึงก่อน มันน้อยก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึงครับผม
เป็นการเพิ่มหัวหรือเพิ่มหางคะ
เพิ่มหัวกะทิครับ เพิ่มหัวกะทิให้มันดูเข้มข้นอีกนิดนึง ขณะเคี่ยวกะทิเนี่ยไฟเราไม่แรงครับเราไฟอ่อนๆไฟเรายังอ่อนๆอยู่นะครับให้มันไปเรื่อยๆครับ
กะทิต้องแตกมันหรือเปล่าคะ
กะทิตรงนี้เนี่ยเวลาเราเคี่ยวกะทิเนี่ยไม่ถึงขนาดแตกมันครับก่อนที่เราจะใส่พริกแกง เอาพอมีกลิ่นพอดูแล้วเออมัน มันกลมกลืนแล้วนะครับผมก็จะใส่พริกแกงไปประมาณ เกือบเกือบสองช้อนนะครับ
วันนี้ใช้วันนี้ใช้พริกแกงเผ็ด
ใช่ครับใส่พริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดนะฮะ แล้วจากนี้เนี่ยเราก็จะใส่กะปิไปนิดนึงนะครับประมาณสักครึ่งครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เอาแค่ตรงคั่วพริกเนี่ยใส่กะปิ ไปให้นั่นกับพริกแกงพอทรงกลิ่นหอมแล้วนะครับค่อยมาปรุงรสชาติก่อนที่จะ ใส่เนื้อกบลงไปนะครับในขณะที่เราเคี่ยวพริกเนี่ยนะครับถ้า ความมันของกะทิน้อยลงมันน้อยอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่ม หัวกะทิลงไปได้นะครับ หรือว่าถ้าดูว่าปริมาณมันไม่พอนะครับ เนื้อกบนะครับ เราก็เพิ่มลงไปนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับในขณะนี้ เพราะว่ามันเป็นการไม่งั้นเนี่ยพริกแกงจะไหม้ หรือกะทิจะไหม้ด้วย กะทิเริ่มมีมันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มหัวกะทินิดนึง ใครชอบให้เป็นมันก็ให้ออกมันแต่ใครชอบแค่ ให้มันแค่นัวๆนะครับก็คือไม่ต้องมันมากเนี่ย ก็ใส่เนื้อกบได้เลย นะครับก่อนที่จะเอาเนื้อกบลงไปเนี่ยปรุง พริกแกงให้มันได้รสก่อนก็จะดีครับ ชิมซะก่อนนะครับว่าพริกแกงเนี่ยกับกะปิที่เราใส่ไปรสชาติออกอย่างไรนะครับ จะได้ปรุงได้ถูก ใส่น้ำตาลไปสักช้อนหนึ่งครับน้ำตาลปี๊บนะครับ เพื่อให้เขาออกรสชาติ ครับเพิ่มไฟนิดนึงนะครับ เติมน้ำปลาสักช้อนนึงก่อนนะครับเพราะมันมีกะปิแล้วครับ นะครับเดี๋ยวผมชิมได้รสแล้วผมก็จะใส่กบกันนะครับ โอเคครับ เราจะใส่กบนะครับ ใส่กบลงไปผัดก่อนนะครับกับพริกแกง
แกงกระท้อนวันนี้ถ้าเราไม่ใส่กบสามารถใส่เนื้อสัตว์อะไรได้บ้างคะ
ก็มีเขาจะใช้ไก่บ้านกันนะครับหรือว่าไก่หนังเหลือง เพราะถ้าไก่ทั่วไปเนี่ยมันจะเละ เนื้อมันจะเละ ตรงกบตรงนี้เมื่อเราเคล้ากับพริกแล้วนะครับ สัก ไม่นานเราก็ใส่กระท้อนได้เลยครับเพราะว่ากบเนี่ยเขา ปิ้งมาแล้วมีความสุกค่อนข้างเยอะแล้ว เราก็ใส่กระท้อนลงได้เลย
กระท้อนนี่ว่าซื้อไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันนี้วัน พุธแล้ว
เรามาสับแล้วเราก็แช่น้ำเกลือเราก็แช่ฟรีซเย็นไว้ครับผม
อ๋อ แสดงว่าถ้าเราได้กระท้อนมาก่อนเราสามารถสับแล้วแช่
เนี่ยครับ
ช่องแช่แข็งเอาไว้ได้
นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือผัก ก็จะใส่หางกะทิเพิ่มนะครับ ให้เป็นน้ำนะครับ ใบมะกรูดเมื่อกี้นี้ เก็บมาอยู่นะครับ
ใส่ใบมะกรูดแล้วโหระพาต้องใส่ไหมคะ
ไม่ใส่ก็ใส่ใบมะกรูดอย่างเดียว ใบมะกรูดที่ใส่ไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมานิดนึงในเรื่องของการ
รสชาติของแกงจะออกเป็นรสอะไรบ้างคะ
ออก เค็มหวานและเปรี้ยว หรือว่าเค็มเปรี้ยวหวานก็ได้นะครับเพราะว่ากระท้อนจะมีความเปรี้ยวของเขา กระท้อนนี่เราใช้เนื้อนะครับเราไม่เอาส่วนฟูของเนื้อภายในเมื่อแคะเม็ดออกนะครับ เราเอาแต่เนื้อ ส่วนเปลือกอย่างเดียวเลยครับ อืม โอเคนะครับเดี๋ยวผมใส่เกลือนิดเดียวใช้ได้เลย พอดีว่า ทำครัวใกล้กับสวน นะครับปลูกมะต้นมะกรูดอยู่ก็เลยไปเด็ดใบมะกรูดจากต้นมาใส่ครับ สดๆเลยครับ ใบมะกรูดนี่สดๆจากต้นแล้วมาฉีกลงในกระทะเลยนะครับกลิ่นมันจะได้ลงในกระทะเลยนะ เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับ เกลือ
เมื่อกี้ใส่เกลือเหรอคะ
ครับผมใส่เกลือใส่ใบมะกรูด
เป็นแกงน้ำขลุกขลิกแบบนี้เหรอคะ
ส่วนใหญ่เขาจะทำน้ำขลุกขลิกนะครับน้ำไม่เยอะ โอเคครับได้แล้วครับ จบแล้วครับ นี่คือแกงกระท้อนใส่กบย่างนะครับ